สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้โห คิดถึงมาก คิดถึงมากน้องชายคนนี้
ขอบคุณครับผม
หล่อไม่เปลี่ยนแปลงจริงไหม เอ๊ะ หรือหรือว่าหล่อขึ้น หล่อมากนะฮะ
หล่อขึ้นก็ดีนะครับ
หล่อขึ้นก็ดี อ่ะ เอาเป็นว่าก่อนอื่นครับ เดี๋ยวให้น้องมิวได้ทักทายแฟนๆทุกๆคนกันก่อนเลยครับผม เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทราบมาว่ามิลเลียนนี่คือมากันตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม ใช่ไหมเออ นี่เพื่อมารอเจอน้องมิวเลย
โอ้โหนี่มาเช้าสุดกี่โมงครับผม
จริงหรือเปล่า
ตีสี่
โอ้โหตีห้าเหรอฮะ โอ้โห แล้วนอนกี่โมงคะเนี่ย ไม่นอนด้วย ไม่นอนด้วย
โหดมาก
สุดยอด นี่แหละฮะ ความน่ารักของมิลเลียน
ครับจริงๆครับผม
อ๋อ อ่ะดังนั้นก็ต้อนรับน้องมิวด้วยนะครับเข้าสู่งานวันนี้ครับ Praew Charity สองพันยี่สิบห้า Growing Together นะครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการได้มาร่วมงานกับ Praew Charity ซึ่งจริงๆก็มาเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกับทางแพรวมากครับก็ในในทุกๆปีก็จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางแพรวเนี่ยหลายรอบมากๆก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับผมที่ได้ปีนี้ก็ได้มาสนับสนุนโครงการนี้ครับ
อ๋อ อืม อ่า ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับเป็นหนึ่งคนที่หลายๆคนก็บอกโอ้โหอยากให้มาทุกๆปีเลยจริงไหมจริงบอกเลยปีที่แล้วจำกันได้เราก็เจอกันใช่ไหมฮะมี paint แจ็คเก็ตเนี่ยออกแบบแจ็คเก็ตจำได้ไหม
ปีที่แล้วจำได้ว่าร้อนมาก
อ่ะอะไรนะอะไรนะ
ปีที่แล้วจำได้ว่าร้อนมาก
<laughs> ก็เรามันหนุ่มฮอตอะมันก็ต้องร้อนเป็นธรรมดา
โอ้ขอบคุณครับ
เออใช่ไหมล่ะอ่าฮะแต่วันนี้โอเคเลยใช่ไหมกำลังดีมาถึงอากาศกำลังดี
ขอบนะ ครับ
มาเจอกันเย็นๆแบบนี้โอเคแต่ว่าปีนี้อีกหนึ่งความพิเศษที่มิวได้ร่วมกับทาง Praew Charity ก็คือได้มีการร่วม paint เป็นกระเป๋าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋ออ่ะพูดถึงความพิเศษนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
คือคือตัวคอนเซปต์พอมันเป็นคอนเซปต์เรื่อง grow together เนี่ย
อือหือ
ก็เลยนึกถึงต้นไม้ครับ
โอ้
ก็เลย paint ตัวกระเป๋าเป็นต้นไม้หลากหลายแบบ
อุ้ย
ด้วยด้วยความหมายที่ว่าเอ้ยเราเราจะมีโชว์ไหมเราจะมีโชว์ไหม
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีภาพขึ้นจอ
กำลังมากำลังมา
นะคะให้ให้น้องมิวเล่าก่อนอ่ะโอเคมาแล้วพูดปุ๊บมาเลย
ได้คือ คือความหมายของการที่มีต้นไม้หลากหลายแบบอยู่ด้วยกันเนี่ยครับผม
อ่าฮะ
คือเรื่อง diversity ครับ
อืม
การที่เรามีความแตกต่างมีปัจเจกในแต่ละบุคคลแต่สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันได้ก็เลยเป็นคอนเซปต์ของตัวอันนี้ครับผม
ความหลากหลาย อืม ครับ โอ้โหนี่ครับทุกคนครับเป็นความหลากหลาย diversity นะครับของต้นไม้นะครับที่เปรียบ
เนิร์ดมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
<laughs> เนิร์ดมากเลย
เนิร์ดไหมเนิร์ดไหมก็นิดหนึ่งแต่คือแต่คือเฮ้ยแต่มันมีความหมายแต่มันมีความหมายที่ดีมากการเริ่มต้น
นิดหนึ่ง ครับผม การเริ่มต้นการเติบโต
อ่าการเติบโต นี่นะฮะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เลยกับดีไซน์นะที่มีความสวยงามแล้วก็อุ้ยลงสีน่ารักเลย
ครับ ครับ
นะฮะใช้เวลานานไหมตอนนั้นที่ที่ที่ออกแบบหรือว่า paint ออกมา
คือต้องยอมรับว่ามันเป็นการทำงานในงานนะครับ
อือหือ
วันนั้นก็คือทำถ่ายงานอื่นอยู่
อ๋อ
แล้วก็เป็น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 ช่วงเบรกที่
ครับ
ก็ได้มีการสัมภาษณ์กับทางแพรวแล้วก็ได้วาดตัวงานชิ้นนี้มา
อือหือ ออกมาจากแบบความรู้สึกนะตอนนั้นที่เราคิดคอนเซปต์ขึ้นมา
ใช่
แล้วก็ออกแบบดีไซน์ตอนนั้นเลย
เอาแบบแล้วก็วาดเลยครับผม
ใช่ไหมฮะนี่นี่มีต้นไม้มีต้นไม้นะครับอุ้ยแสดงว่าเดี๋ยวใครที่ได้กระเป๋าใบนี้ไปนะนะครับเหมือนเป็นการปลูกต้นไม้ได้เริ่มต้นใหม่ไปกับมิวพอดีเลย
ใช่แล้วก็อีกอีกหนึ่งอย่างที่ถูกใส่เข้าไปในตัวกระเป๋านี้
เออ คืออะไรฮะ ครับ
เดี๋ยวช่วงปลายเดือนครับผมจะมีซิงเกิลใหม่ปล่อยออกมา
เฮ้ยจริงเหรอ
ทีเนี้ยผมก็เลยแอบเขียนชื่อซิงเกิลใหม่ <laughs> อยู่ในกระเป๋า
อุ้ย เดี๋ยวจริงหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องจริงนะ
ในเรื่องจริง
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ไม่เขียนเขียนอยู่ข้างใน
ด้านใน
ก็คือคนที่ได้ไปเปิดเข้ามาก็จะ spoil ก่อนคนแรกว่า
จะได้ทราบเลย
ซิงเกิลใหม่เป็นชื่ออะไร
ซิงเกิลใหม่ของน้องมิวจะเป็นเพลงอะไร
ใช่ครับ
มีชื่อว่าอะไรนะฮะซึ่งอยู่ด้านในนะฮะ
ใช่ ใช่เลยครับ
ซึ่งแน่นอนว่ากระเป๋าใบนี้เท่ากับว่าจะมีเป็นใบเดียวในโลกเลยนะ
ใช่ครับผม
อ่าเพราะว่าไม่มีลายแบบนี้แน่นอนแล้วก็เป็นลายพิเศษที่น้องมิวตั้งใจทำหรือว่า paint ออกมาเลยนะครับซึ่งสำหรับกระเป๋าใบนี้เดี๋ยวเราจะมีการเปิดนะครับให้กับทุกคนได้ร่วมประมูลกันนะครับผ่านทางออนไลน์ของ
ใช่ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท แพรว ดอท คอม ในวันที่ สิบสอง ถึงถึง สามสิบ กันยายนเนาะก็เตรียมตัวกันได้นะฮะเผื่อแบบไปแบบอยากจะเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้
ใช่ก็ฝากด้วยครับผม
อ่านะครับเอางี้ครับในฐานะที่น้องมิวเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของศิลปะอยู่แล้วนะฮะได้ใช้ทักษะทางศิลปะแล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่านะสิ่งที่เราจะส่งต่อการช่วยเหลือให้กับคนอื่นๆได้อีกมากมายเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็คือในในทุกๆปีเนี่ยทางแพรวก็จะมีคอนเซปต์
ครับผม
ในงาน Charity ทุกครั้งซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละปี
อืม อือหือ
พอรอบนี้เป็นเรื่อง growing together เนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันมีหลากหลายอย่างที่เหมาะที่จะได้นำมานำเสนอในช่วงเวลานี้
ครับ อ๋อ
คือนะคือต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเราตกต่ำมากๆมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะเติบโตด้วยกันก็เลยมีความหมายหลากหลายอย่างที่เราควรจะช่วยเหลือกันครับผม
อืม ครับผม อ๋อแล้วก็จะมีอีกหลายท่านที่ต้องการความช่วยเหลือนะฮะหรือว่าเราเองก็จะได้นำรายได้ตรงนี้จากการระดมทุนของทุกๆคนนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราก็มีความตั้งใจที่จะนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะฉุกเฉินผ่านโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทยด้วย
ครับผม
นะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะ
พัฒนา
โอ้ยโอ้ยนี่เห็นไหมนะครับได้ร่วมบุญไปด้วยกันอาสาธุกันหน่อยไหมทุกคนอ่า โมทนาบุญล่วงหน้าเลย
ครับ
สำหรับคนที่จะมาร่วมประมูลร่วมระดมทุนในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับทีนี้ต้องถามในมุมมองหนึ่งน้องมิวเนี่ยชอบศิลปะอยู่แล้วคิดว่างานศิลปะเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงหรือว่าช่วยเหลือสังคมได้ยังไงบ้างฮะ
ครับ อุ้ยคำถาม
เอออุ้ยเหมือนประกวดเหมือนประกวดเลยเนาะ
คำถามจริงจังมาก ผมขอใหม่อีกรอบผมฟังไม่ทัน
งานศิลปะครับนะฮะจะมีพลังในการไปช่วยเหลือคนอื่นๆได้ยังไงบ้างเอออาจจะในแง่ของแบบใช่แง่แง่ของแบบการสร้างความสุข
งานศิลปะ ครับ
อ่าการแบบว่าทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยมีกำลังใจมีพลังขึ้นมาก็ได้นะอะไรแบบนี้
ผมว่าอย่างแรกต้องตีกลับมาก่อนว่าแต่ละคนมองคำว่าศิลปะว่าอะไรครับ
อืมอืม เอออ่ะอย่างน้องมิวตีว่าไงตีความหมายว่าไง
อะไรหลายคนเขาอาจจะมองว่าศิลปะคืออ่ะการวาดภาพ
อืม
เพลงก็เป็นศิลปะ
ใช่
perform การเต้นการแสดงต่างๆ
ครับ อือหือ
แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วศิลปะมันคือการแสดงออกครับ
อ๋อ
ซึ่งการแสดงออกเนี่ยมันส่งเรื่องการแสดงออกทางความคิด
ครับผม
ทัศนคติต่างๆ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่เราจะสามารถช่วย shape สังคมได้
อืม
สังคมในแต่ละยุคเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ทัศนคติณ moment นั้นก้อนไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมอะงานศิลปะก็สามารถสะท้อนได้เหมือนกัน
โอ้โห
พี่จริงจังจังเลยอะ
เฮ้ยแต่ตอบดีมากตอบดีมากเห็นด้วยเลยใช่เพราะว่าศิลปะของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือคนที่ได้รับหรือว่าคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนี่ยเขาจะตีความหมาย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็สะท้อนสิ่งนั้นให้เขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันก็มีแง่มุมนี้ด้วย
ครับ
หรืออาจจะเป็นผลงานที่สร้างกำลังใจสร้างพลังให้กับคนที่เขารู้สึกอยู่ในช่วงท้อแท้
ครับ
อยู่ในช่วงที่กำลังอ่อนแออยู่
ครับ
ให้ลุกขึ้นมาเนาะทำสิ่งดีๆได้
ใช่
เออเยี่ยมเลยเนาะโอเคนะครับเฮ้ยถามนอกเรื่องแล้วปกติพวกงานศิลปะเนี่ยนอกจากนอกจากแบบการวาดรูปการ paint แบบนี้มิวชอบศิลปะแบบไหนบ้างไหม
ของ
อื่นๆเพิ่มเติม
ของผมมาชอบชอบงานงานภาพอยู่แล้วครับผม
อือหือ
อ่าด้วยด้วยโสตประสาทตาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ชอบงานแสดงก็เป็นการ
อืม
perform รวมทั้งดนตรีด้วยครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบมากงาน
อ๋อ
literature ครับงานด้านภาษา
โอ
พวกวรรณกรรมต่างๆก็ชอบเหมือนกัน
้ ครับนี่ศิลปะก็มีหลากหลายแขนงเนาะ
มีหลากหลายแบบ
อันนี้ก็แล้วแต่หลายๆคนจะชอบแบบไหนแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขอขอรูปอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนได้เห็นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ากระเป๋าลายพิเศษนี้จากน้องมิวที่มีการออกแบบแล้วก็เพ้นท์ขึ้นมามีใบเดียวในโลกที่เราจะเปิดให้ทุกคนได้ร่วมประมูลกันนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ
ใช่ครับ ครับ
สิบสอง ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะครับที่เว็บไซต์นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท แพรว ดอท คอม นั่นเองให้น้องมิวเชิญชวนอีกครั้งนะฮะเผื่อตอนนี้เชื่อว่าชาวมิลเลียนก็รอเลย สิบสอง เมื่อไหร่ปุ๊บอยากจะร่วมประมูลด้วยอ่า
ครับผมก็ก็ตามที่พี่อาร์ตพูดเลยนะครับผมก็เริ่มวันที่
อือหือ
สิบสอง ถึงสามสิบ
ครับ
กันยายนนี้ทางเว็บของแฟลเลยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาช่วยทำบุญแล้วก็ส่งเสริมหลากหลายองค์กรเลย
อืม อืม
ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
นี่ไหนมิลเลียนคนไหนอยากได้กระเป๋าใบนี้บ้างฮะไหนฮะมีไหมครับอ๋อ
เออ น่ารักมากน่ารักมาก
ถูกต้องนะครับก็อย่าลืม
ครับ
มีรูปต้นไม้แล้วก็ด้านใน spoil ไว้เรียบร้อย
ได้ spoil เพลงไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นชื่อเพลงซิงเกิลใหม่
ครับ
นะฮะของน้องมิวที่จะปล่อยเร็วๆนี้
ซึ่งเฮ้ยเอาจริง ๆ แล้วซึ่งคือซิงเกิลใหม่ครับผมคือต้องบอกว่า
ครับ
จากอัลบั้มแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันผ่านเวลาไปประมาณ
อืม
ห้า ปีได้
อ๋อ
มันเลยเกิดการเติบโตทางความคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วมันจะถูกสะท้อนมาในอัลบั้มนี้
อืม มันตกตะกอนเนาะ
ใช่ มันเป็นเรื่องการเติบโต
ตกตะกอนอะไรบางอย่าง
ซึ่งคอนเซปต์เดียวกับเรื่องนี้เลย
เออเออเออ
Growing Together เลย
โอ้กำลังจะถามเลยว่าเรื่องของ Growing Together กับการเติบโตทั้งในเรื่องของการทำงานหรือว่าตัวเราเองเนี่ยอาจอยากให้แชร์อีกทีหนึ่งนะครับว่าเรามีการเติบโตด้านไหนยังไงบ้าง
ครับ เติบโตด้านไหนยังไงเหรอครับ
อืม
คิดว่าหลัก ๆ เรื่องทางความคิด
ครับผม
ทางความคิดเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลย ไม่ว่าต้องบอกว่าความคิดของเรานะ ตอนที่เราอายุ สิบ ขวบ
อืม
ยี่สิบ ขวบ หรือว่าในวัย
ครับ
สามสิบ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนอะ
เออ อืม
เพราะว่าในแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าเราออกมาข้างนอก
ครับ
เราเจออะไรหลาย ๆ อย่างมาก บางคนไปเรียนหนังสือ บางคนไปทำงาน
อ๋อ
มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเชฟตัวเรา
ครับผม
ประสบการณ์ทางด้านไอเดียต่าง
อืม
ๆ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาสิ่งที่โตสุดคือด้านความคิดเนี่ยแหละครับ
อืม โอ
แล้วก็เพิ่ง้ไปบวชมาด้วย
อ๋อฮะ
เออเพิ่งไปบวชมาช่วงปลายปีที่แล้วครับ
ครับ อืมอืมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยิ่งเรียกว่าได้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะหรือประสบการณ์ต่างๆที่เราเจอเจอเนี่ยมันก็จะหลอมรวม
ใช่
เป็นในเรื่องของทั้งความคิดเรื่องของสิ่งที่เราจะสื่อสารสิ่งที่เราจะสะท้อนออกไปนะฮะอุ๊ยมิวโอ้โหแบบเติบโตขึ้นเยอะมากๆจริงๆ
ขอบคุณครับ
จริงๆ รู้สึกได้รู้สึกได้
ไม่เจอพี่อาร์ตมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะ
เออ จริงๆปีแล้วเราเพิ่งเจอกันไง
ใช่
เออแต่อาจจะแบบไม่ได้เจอกันบ่อยมาก
ใช่ครับ
แต่ก็ติดตามอยู่เรื่อยๆ
ขอบพระคุณครับผม
เออดีใจดีใจกับน้องคนนี้จริงๆน่ารักมากยังแบบยังเป็นคือยังเป็นมิวคนเดิมที่อ่อนน้อมเหมือนเดิมแต่ความคิดหรือแบบเนี่ยสิ่งที่เขาเล่าสิ่งที่เขาแชร์สัมผัสได้ว่าเติบโตขึ้นมากจริงๆเนาะโอเคเชื่อว่ามิวเลียนก็ได้เห็นพัฒนาการเห็นการเติบโตของน้องมิวแบบนี้นะฮะดีใจและก็ภูมิใจมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับ อ่ะทีนี้ทีนี้นะครับถ้าวันนี้ครับมีหลายคนที่ฟังแล้วก็มารอเจอน้องมิวอยู่แบบรู้สึกท้อแท้อาจจะเจอเจอกับอะไรมาไม่รู้แหละปัญหาต่างๆหรือแบบจะเป็นเรื่องของแบบอะไรล่ะกำลังใจที่ยังไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยฮะถ้าแบบจะให้เป็นการส่งพลังพลังบวกส่งกำลังใจให้กับพวกเขามิวอยากจะบอกอะไรครับนี่
บอกอะไร
ในฐานะที่แบบว่าเราตกตะกอนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาในการเติมพลังเติมกำลังใจให้กับทุกๆคน
ก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันต้องจัดการได้ด้วยตัวเอง
อืม
ก็ถ้าถ้าเราย้อนกลับมาศึกษาตัวเองให้มากขึ้น
เออเออเออ ครับ
เราอาจจะแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม
โอ้
คือถ้าสมมุติว่าเราเอาความสุขไปไว้ที่คนอื่น วันหนึ่งคนนั้นหายไปเราก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าความสุขอยู่ที่ตัวเองเราสามารถหาความสุขได้ตลอดเวลา
อ่าครับสุดท้ายความสุขเนี่ยต้องอยู่ที่ตัวเรา
ครับ สาธุ
จริงมิวคุณไม่ปรบมือหน่อยเหรอฮะขนาดนี้แล้ว
ขอบคุณครับ
คือสุดท้ายต้องตัวเราเองนี่แหละ
ใช่ครับผม
ถูกไหมความสุขต้องอยู่ที่ใจครับแต่พอดีใจเรานั้นอยู่ที่มิวไงใช่ไหม
ขอบพระคุณครับผม
คุณก็เลยกลายเป็นความสุขของพวกเขา
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคนะฮะอุ๊ยดีเลยอ่ะดีเลยกลับมาที่ตัวเองกลับมาที่ตัวเอง
ใช่ครับ
ให้กำลังใจตัวเองนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะถ้ามีโอกาสครับน้องมิวในอนาคตอยากจะมีการทำโปรเจกต์เพื่อสังคมเนี่ยมิวอยากจะช่วยเหลือนะครับ
ทำไมคำถามมันจริงจังหมดเลย
ไม่จริงจังไม่อันนี้ถามกว้างๆอยากจะแบบไม่ไม่เพราะอย่างอย่างอย่างงานนี้ก็จะช่วยแบบผู้ประสบภัย
ครับ ครับ
ที่แบบว่าเจอเจอกับแบบภาวะฉุกเฉินอะไรแบบนี้เนาะใช่ไหมแต่ถ้าแบบสมมติมิวแบบเอามีโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาชวนทุกคนมาร่วมทำบุญอย่างเงี้ยเนาะหรือระดมทุนแบบเนี้ยอยากจะไปช่วยเหลือกลุ่มไหนอะไรยังไงไหม
ครับ หลักๆเรื่องการศึกษาแล้วกัน
อ่า
ผมว่าเหมือนการการการศึกษามันเป็นพื้นฐานของเรื่องสิทธิประโยชน์ส่วนรวมอะ
ครับ อืมอืม ครับผม
รู้สึกว่าถ้าเรามีการศึกษาที่เท่าเทียมกันมากขึ้นมันก็จะทำให้เราเข้าใจ
อืมอืม
standard และก็สิทธิของเรามากขึ้นครับ
อืม ครับ
บางคนโดนเอารัดเอาเปรียบเพราะว่าบางทีเราไม่เข้าใจสิทธิเรามากเพียงพอ
อ่า
หรือบางคนเอาเปรียบจากคนอื่นมากเกินเพราะเราเข้าใจสิทธิมากเกินไป
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้มีการศึกษาที่ดีและก็เท่าเทียมกัน
ครับผม เนี่ยคุณดูสิแล้วบอกว่าพี่อาร์ตถามยากตอบดีหมดเลยใช่ไหมดีมากจริงๆ
ขอบคุณครับ
โอ้โหจริงโอ้โหเก่งมากเก่งมากเรื่องการศึกษา
ขอบคุณครับ ครับเรื่องการศึกษาสำคัญมากครับ
อันนี้พี่อาร์ตก็เห็นด้วยเลย สำคัญมากสำคัญมากอ่ะดังนั้นไม่ยากแล้วคำถามไม่มีอะไรละเนาะไม่มีอะไรแล้วจริงๆอยากอยากชวนน้องมิวคุยกันนานๆ
ครับ
นี่ใช่ไหมแค่นั้นแหละจริงๆอ่ะเออได้เห็นแบบการเติบโตของคุณได้เห็นแบบความคิด
แล้วแล้วเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวโอ้ยได้ยินได้ยินน้องๆมาร้องเพลงร้องเพลง
ต่าง เป็นไงบ้าง อ่าฮะ
ของผมมาผมถามเรื่องวิชาการมากเลย
ไม่ไม่สักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะ
ครับอะไรนะ
จะร้องเพลงแบบพึมๆสักหน่อยไหมล่ะแบบว่าสักหนึ่ง
ฮึมฮึมเหรอไม่ไม่ได้เตรียมมาสิ
อะไรเงี้ย ไม่ได้เตรียมมาเนาะ
เออ
ก็เดี๋ยวรอซิงเกิลใหม่แล้วกัน
อ่ะรอรอรอซิงเกิลใหม่ช่วงปลายเดือนครับ
อ่าอ่ะงั้นอัปเดตเลยอัปเดตเลยผลงานจะมีอะไรให้เราติดตามบ้าง
ก็เดี๋ยวซิงเกิลใหม่ช่วงปลายเดือนก็จะเป็นซิงเกิลที่แต่งเองทั้งเนื้อทำนองครับ
โอ้
หมดเลย
แต่ ทั้งเนื้อแล้วก็ทำนองเลย
ใช่
นะฮะ
ก็รอรอติดตามเลยก็จะเป็นซิงเกิลที่ต่อมาจาก Lucky to Have You ก็ที่เพิ่งปล่อยไปช่วงอ่ามิถุนาครับผม
อือหือ ครับผม
ก็ถ่าย เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อย
โอ้โห เอ็ม วี ก็พร้อมแล้ว
คิดว่าทุกคนก็อาจจะได้ยินข่าวกันอยู่
พอทราบมาบ้างแล้วใช่ไหมพอทราบมาบ้างแล้วใช่ไหมฮะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับนักข่าวต่อ
<laughs> โอเคอ่ะแล้วแล้วงานอื่นๆล่ะอุ้ยตอนนี้เราทำเยอะมากเลยนะ
ครับก็
ใช่ไหม
อ๋อถ้างานอื่นๆก็มีธุรกิจใหม่ที่กำลังจะเปิดครับผมเป็นร้านมัทฉะก็จะมีสองสาขาสาขาแรกอยู่ที่ใต้ตึกแกรมมี่เลยครับผม
อืม อ่าฮะ
ก็อยู่ตรงโซนสตาร์บัคเลยแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นสาขาสุขุมวิทสี่สิบเก้าก็จะเปิดมาเร็วๆนี้ครับ
อืม ว้าว Love So Much หรือเปล่า
ใช่ Love you so much อะ
นี่ ไอแบบเดิม
ก็มาจากคำว่า love you so much
โอ้โหยอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
จริงๆใช่ love you so much
มาจาก Love You So Much เลย โอ้โอเคเห็นไหมหลากหลายธุรกิจเลยตอนนี้ที่ทำอยู่
อร่อยมากไปชิมมาแล้วเหรอครับ
ฮะได้ชิมแล้วเหรออ้าว
ยัง test run อยู่เลย <laughs> ไปชิมแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยว ไปชิมมาตอนไหน
เอาเมื่อวานขอบคุณครับผม
เขาบอกเมื่อวาน เออแล้วมีอื่นๆอีกไหม
เออปังนะ ก็อ่ะมีมีร้านนวดครับชื่อ Bless Hand Thai Massage ครับก็อยู่แถวๆถนนทรงวาดแล้วก็มีมีคลินิกครับผม
อืม อืม ไปนวดมายังไปนวดมายัง
ขอบคุณครับ
อ๋อไปนวดมาแล้วด้วย
มีมีมีคลินิกทั้ง Surgery แล้วก็ Aesthetics ครับผมอยู่ทางพระรามสี่ชื่อ One Surgery ก็
โอ้โห
นี่ก็ทำกับทำกับตุลด้วยทำกับน้องฟัง
อ่าฮะ ครับ
ทำกับตั้มแล้วก็พี่เบิร์ดครับผมก็ฝากแวะเวียนไปด้วยครับผม
นี่หลากหลายธุรกิจ
ก็มีคาเฟ่มีคาเฟ่ชื่อ We Are Young Cafe ครับ
อืม ชื่ออะไรนะ
We Are Young Cafe ครับผม
อ๋อไปหรือยังไปหรือยัง
ก็
ไปมาแล้วเนาะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงหยิบมาแล้วหยิบมา
อันนี้ไงนี่ไงที่เขาถือถุงอยู่โอ้โห
น่ารักมากก็เปิดโซนบางนาครับผมก็แวะไปกันได้ครับ
อืมนี่ support ในทุกๆเรื่องของน้องมิวเลยนะโอ้โหนี่เป็นเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบทำงานหลายอย่างเยอะมากๆมีเวลาพักผ่อนไหมครับเนี่ย
มีมีครับแต่ว่า
แต่เห็นก็มีบินไปสิงคโปร์สิงคโปร์
เออเดี๋ยวไปสิงคโปร์
เออ
<laughs> เดี๋ยวมีไปสิงคโปร์แล้วไปก็เดี๋ยวไปอีกสองประเทศครับ
หรอ
แล้วก็เดือนหน้ามีไปแฟนไป fan meet ครับ
นี่นะฮะก็ต้องเดินทางเยอะก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยอุ้ยแต่พี่พี่อาร์ตไปดูมาใน
ใช่ขอบคุณครับ
ไอ จี ที่ไปสิงคโปร์น่ารักไปเจอไดโนเสาร์มาด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับแต่เดี๋ยวกำลังจะไปอีกรอบเนี่ย week นี้
เออไดโนเสาร์ที่เป็นสัตว์โลกล้านปีนะแต่รักมิวคนดีจะกี่ล้านปีก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ
อ๋อนี่ไง
เตรียมมา
ชงชงวนมา
เตรียมมาเลยเตรียมมาเลยเตรียมมาเลยเพื่อสิ่งนี้
ขอเสียงตบมือให้พี่อาร์ตหน่อยครับผม
ขอบคุณมากนะเตรียมมาเลยเตรียมมาเลยแต่แต่แต่น่ารักดีน่ารักดี
ขอบคุณครับ
โอเคพี่ก็อยู่แถวบางนาพี่ก็ไปบ่อยตรงนั้นน่ะ
อุ้ย ถ้าพี่มาบอกเลย
ไปเลยไปบ่อยมากไปบ่อยมาก
เดี๋ยวเลี้ยงเลยเลี้ยง
ขอบคุณมากขอบคุณมากน้องมิว
ยินดีครับ
อ่ะโอเคนะคะสุดท้ายแล้วกันครับอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนไหมแฟนๆวันนี้ที่มารอเจอน้องมิวแล้วก็อัปเดตผลงานก็เรียบร้อยแล้วรอฟังพงฟังเพลงกันไปนะครับรวมถึงนี่กระเป๋าใบนี้ด้วยให้ทิ้งท้ายนิดนึงฮะเชิญครับ
ครับ อ่าก็ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับผมแล้วก็แฟนคลับของน้องๆทุกๆคนเลยใช้คำว่าน้องๆแล้วกันก็ ดีใจมาก ๆ เลยที่เราได้คนทำงานในวงการครับ มีคนสนับสนุนที่น่ารักขนาดนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเอง แล้วก็ขอบคุณแทนน้อง
ครับ
ๆ ด้วย ก็ดีใจมาก ๆ ครับ ก็มากันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยสุดยอดมากจริง
ครับผม
ๆ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ
โอเคแล้วก็อย่าลืมนะร่วมเปิดประมูลกันได้เลยนะฮะสิบสองถึงสามสิบ กันยายนนี้กับกระเป๋าลายพิเศษที่เพ้นโดยมิวศุภศิษฏ์ โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
บ๊ายบายน้องมิวคิดถึงเสมอเลยเดี๋ยวน้องมิวเดี๋ยวอยู่ก่อนเดี๋ยวอยู่ก่อนเดี๋ยวอยู่ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนี่นี่กล้องอยู่ด้านหน้ากล้องอยู่ด้านหน้าตรงกลางนะฮะน้องมิวตรงกลางเลย
ขอบคุณทุกคนนะครับ อ๋อ ไม่ไปแล้ว จะรีบกลับบ้าน
อ่าจะอยู่กลางเวทีหรือจะอยู่กลางใจมิวเลียนฮะเออนะฮะโอเคอ่ะมองกล้องเลยนะนี่โอ้โห <laughs> ค้างไว้ก่อนนะน้องมิวโอเคฮะอ่ากล้องหลักเรียบร้อยไหมครับอ่าเดี๋ยวด้านซ้ายด้วยใช่ไหมฮะจัดไปเลยครับด้านขวามีไหมครับด้านขวามีไหมครับจัดไปฮะนี่มีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกมีอีกไหมมีอีกไหมส่งเสียงมาได้ส่งเสียงมาได้เดี๋ยวน้องมิวจะได้มองให้โอเคเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับส่งเสียงกับมิวศุภศิษฏ์ด้วยว้าวขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะดีใจ